ไปไส
สิหนีแล้ว
เอา สิหนีไปไสเดี๋ยวนี้
โชคดีเด้อเจ้าว่าโชคดีเด้อ
เอาเป็นหยังคือว่าจั่งซั่น
ก็สิหนีข่อยไปอยู่นำเจ้าแล้ว
อ้าวเราข่อยผิดอันใดข่อยผิดอันใดเราหรือ
อ่ะยังไม่รู้จักความผิดเจ้าของอีกติ
บ่เลี้ยวข่อยก็เฮ็ดหน้าที่ของข่อยปกติได้ล่ะ
ฮะ ปกติตรงไหนปกติตรงไหน
ข่อยผิดติ
ผิดข่อยสิหนีข่อยสิหนีข่อยไปอยู่นำเจ้าแล้วเจ้าเฮ็ดผิดใจข่อยข่อยสิหนี
ผิดอีหยัง เอา หนีกันง่ายปานนั้นติเดี๋ยวนี้
หนีง่ายเลยเนาะหนีง่ายคักแน่แล้วเจ้าบ่ต้องมาง้อข่อยพร้อมนะเจ้าบ่ต้องมาง้อข่อยบ่ให้เจ้าง้อจังได๋ข่อยก็บ่คืนจังได๋ข่อยก็บ่คืนข่อยยืนยันล้านเปอร์เซ็นต์เลยว่ารอบนี้ข่อยสิบ่คืนหาเจ้า
เจ้าสิไปอยู่กับไผ
ข่อยตัดสินใจหลายเที่ยแล้วเดินี่
เจ้าสิไปอยู่กับไผ
ไม่ไปอยู่กับไผก็เรื่องของข่อยเจ้าบ่ต้องมายุ่งบ่ต้องมาหยาน้ำข่อยหรอกข่อยสิหนีข่อยบ่อยู่นำเจ้าแล้ว ข่อยก็สิไปหาเอาผัวใหม่หั่นล่ะ
ไปอีหลีเนี่ย
ไปอีหลีตัว
อ้าว
เจ้าน่ะบ่สนใจข่อยเนาะบ่ต้องมาง้อบ่ต้องมาง้อข่อยสิไปแล้วเด้ข่อยสิไปแล้วเจ้า
อยู่ดีๆกันนี้กัน อยู่ดีๆกัน
ข่อยสิไปแล้วเจ้าบ่ต้องมาง้อข่อยเลย
เดี๋ยวจะเฝ้าไป จะเฝ้าไปคุยกันก่อน เจ้าสิไปอยู่กับไผเดี๋ยวนี้
ข่อยบอกแล้วว่าเจ้ายังง้อยังง้อ
เจ้าสิไปอยู่กับไผ
ข่อยสิไปอยู่กับผัวใหม่ข่อย
เอากัน ฝากเงินไปให้มันนำแน่นี่ เอา เอาบอกว่ามันบอกมันแน่ว่าข่อยขอบคุณหลายๆที่ เอาตัวซวยออกจากชีวิตข่อยไปซะ บอกมันนะว่าอย่าเอามาคืน ข่อยบ่รับคืนไปแล้วไป ไปเลย
เปลี่ยนใจแล้วบ่ไปหรอก
เอา อิหยังอีกบาดนี้
บ่ไปแล้วเปลี่ยนใจแล้ว
โอ้ ยชีวิตกำลังสิดีขึ้นอยู่แล้ว คือบ่ไปซะให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย ข่อยกำลังสิดีที่บางนึงนี่ครับชีวิตข่อยกำลังสิดีขึ้นดิ เอาเงินข่อยขึ้นมา
บ่แล้วให้แล้วเนาะ
สรุปไปบ่นี่
บ่บ่ไปเปลี่ยนใจแล้ว
โอ้ตาย พังพังชีวิตกูพังพินาศ พังเลยพังเลยแบบนี้ มันกำลังสิดีขึ้นอยู่แล้วดิเดี๋ยวนึงนี่
เขาไม่อยากไปแล้วเขาเปลี่ยนใจแล้วเนาะ
เจ้าคือบ่ไปเจ้าคือบ่ไปเดี๋ยวนี้
เขาเปลี่ยนใจแล้วเนาะเขาอยู่ดีๆข่อยก็อยากอยู่ต่อเนาะ
โอ้ ตายแล้ว กำลังสิดีอยู่แล้วดิบางนึงนี่ดิ ไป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 เอาเงินข่อยขึ้นมา
บ่แล้วเจ้าของให้เขาแล้วเนาะเขาบ่ไปก็ยังว่าเขาเปลี่ยนใจเราขอกระเป๋าไปเก็บดีกว่า
เอาเงินข่อยขึ้นมา
เอากระเป๋าไปเก็บดีกว่าไม่ไปแล้วได้เงินไปช้อปปิ้งแล้ว
โอ้ พังเบิดชีวิตกู
บ่ไปหัวมัน
มันกำลังสิดีดิบางนึงนี่
โอ้ย
ข่อยกำลังวาดฝันเลยข่อยวาดฝันเลยกำลังเจ้ากำลังก้าวเข้าไปข่อยวาดฝันไปเลยเด้น่ะ พังเบิดพังพังชีวิตข่อยพัง
เสียใจนำเด้อหันหน้าสัน
พัง
ยาเขาบ่ไปเขาสิกลับเขาบ้าน
เจ้าบ่ไปข่อยไป มานี่
เราไม่ต้องไปดอกเขาหยอกทั้งหมดทั้งมวลมันหยอกหยอกกันซื่อๆหยอกหยอก
เจ้าบ่ไปข่อยไป เฮ้ เอาเงินข่อยคืนมา
หยอกหยอกหยอก
เอาเงินข่อยคืนมา
เขาคอยเขาหยอกเจ้า
บ่แม่นดอกเจ้าดิ
ใครใครเฮ็ดคือว่าเจ้าว่าใครเฮ็ดคือว่า
เจ้า เจ้าวางแผนเอาเงินข่อยได้ดิ เอาเงินข่อยคืนมานิสัยอ่ะ
เข้าบ้าน
เจ้าอีไปหรือบ่ไปเจ้าอีไปหรือบ่ไปเอาเงินข่อยคืนมาเดี๋ยวนี้
เข้าบ้านกันเด้อ รักนะจุ๊บจุ๊บ
นี่ โอ้ยเสียเปรียบคนอีกแล้วกูดิ เงือดไหลายชีวิตกำลังสิดีขึ้นเด้บางนึงนี่เด้ เฮ้ย